อนุญาตลงชิดเป็นนิพพานนะป๋านะ
พี่สวดอยู่แต่ว่าพี่สวดหนึ่งจบสอง
หายไม่เหลือเลย
ป๋าอยากให้ผมทำอะไร
<laughs>
คือชีวิต
แปลกเลย
มันเหมือนติดขัด
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เราไปไปขัดไปขวางไปอะไรใครยังไง
อ่ะอะไรมือมาป๋า อยากให้ผมอยากจะดูอะไรเป็นพิเศษป๋า
เหลือเชื่อเนาะ
ก็เน้นสุขภาพ
อ๋อสุขภาพตอนนี้ป๋า
กับการงาน
เอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเสริมให้ในเรื่องการงานผมจะ
ครับ
สักยันต์มหาเศรษฐีให้นะฮะป๋านะ
ครับ
แล้วสุขภาพป๋าเป็นตรงไหนเป็นพิเศษจะให้ผมเคลียร์ให้
หัวใจ
หัวใจเป็นยังไงป๋าหัวใจเป็นยังไง เอามือลงก็ได้ป๋า
ก็ เป็นโรคหัวใจเนี่ย
เป็นโรคหัวใจแล้วจุดไหนอีก
คือคือ เส้นเลือดมันตีบ
อ่าโชคดีครับ
ใช่ไหมแล้วก็ไปทำ
ไปโม้
บอลลูนมาสองเส้นแล้ว
ที่หมูกัน
ทำบอลลูนสองเส้น
ตอนนี้ ตอนนี้ก็กินยาอยู่แต่เส้นที่สามยังไม่ได้ทำ
อ๋อโอเค
เดินสบายโล่งเลย
แต่ก็กินยาอยู่แต่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย
ตอนนี้ยังเหนื่อยหายใจเหนื่อยอยู่ไหม
ไม่ เพียงแต่ว่าถ้าทำงานทำอะไรแล้วมันจะเหนื่อย
แล้วมันเหนื่อยยังไง โอเค แล้วถ้าผมทำแล้วรู้สึกหายใจโล่ง เดินเดินได้แข็งแรงขึ้นชอบไหม
ชอบ
โอเค <laughs> ป๋าชอบนะเอาละผมขออนุญาต เอาแตะๆในร่างกายป๋าได้ไหมวัตถุมงคลเนี่ยอ้าวโอเคนะผมแตะศีรษะศีรษะได้หมดนะป๋าอนุญาตนะโอเค
ได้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  ได้หมดเลย ครับ
ดูก่อนว่าเป็นอะไร ติดบน ที่ป๋าเป็นเนี่ยร่างกายเนี่ยที่เป็นระบบหัวใจเป็นอะไรในร่างกายทุกวันเนี่ยที่ติดขัดเนี่ย
เดี๋ยว
ป๋าลืมแก้เหมือนกับว่าป๋าเคยไปบนบานศาลกล่าวไว้ป๋าเข้าใจไหม
เดี๋ยวสองคนนี้ขอพักก่อน ขอพักก่อน ขอช่วยกันกินข้าวก่อน
และมันลืมแก้บน
เพราะว่ามันนี่มันรีบดึกแล้วอะ
นี่ผมสื่อเลย การที่เราติดบนเราไปบนไว้จะจะจะบนโดยตั้งใจหรือว่าบนลอยๆแล้วมันสำเร็จขึ้นมา เบื้องบนเขาจะ
กี่โมงกี่โมงแล้ว
ถ้าป๋าไม่แก้บน
กี่โมงแล้ว
เขาจะล็อกป๋าเลยล็อกชีวิตป๋าเลย
โมง
จะทำให้ป๋าเจ็บป่วยก็ได้ เข้าใจไหมจะทำให้เงินขัดเงินติดได้หมดเลย วิธีแก้ผมสื่อให้แล้วเขาขอ สามพัน บาทวัดไหนก็ได้ ป๋าก็ทำทีละร้อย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 เดี๋ยวก็ครบ สามพัน ไหมป๋า ใช่ไหมป๋าทำเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สามพัน ทำแต่ละครั้งป๋าต้องบอกว่า ขอแก้บน ป๋ารู้จักตู้ตู้วัดไหม มันจะมีตู้ชำระหนี้สงฆ์อ่ะป๋าหยอดอ่ะทีละร้อยสองร้อยเดี๋ยวป๋าก็จะครบไหมกี่วันกี่วันป๋าก็ครบ สามพัน ใช่ไหมป๋าก็ถือว่าป๋าทำบุญไปด้วยดีไหม แล้วมันก็จะแก้แก้ที่ป๋าติดบนไว้ อ่ะป๋าหยอดสมมติป๋าหยอดร้อยหนึ่งป๋าต้องพูดว่าอะไร
แก้บน
ขอแก้บนถูกต้อง
ขอแก้บน
โอเคแล้วทุกอย่างจะโล่งเลย อันนี้อันนี้เป็น ความที่ผมสื่ออย่างนี้นะไม่ต้องเชื่อผมนะ ป๋าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ หมอดูเป็นแค่ผู้สื่อแต่ป๋าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถูกต้องไหมเดี๋ยวป๋าบอกเอ้า ผมมาบังคับให้ป๋าทำบุญสามพันเสียเงินเสียทองอีกอันนี้ป๋าเข้าใจผมไหมเออแต่ผมแนะนำว่า สงสัย จะเหมือนจะไปบนหนักๆไว้อะป๋าเข้าใจความหมายไหมแล้วลืม ป๋าเคยลืมบ้างไหมเนี่ย
น่าจะลืมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสำเร็จเพราะเราไปบนตรงนี้หรือเปล่า
แต่ป๋าบนหลายที่เหมือนกันใช่ไหม
โอ้ทุกที่
อ่าจบเลย เห็นไหม
เราจะรู้ได้ไงเพราะไปถึงเขาก็บอกว่าพระองค์นี้ดีองค์นี้เก่ง
นี่แหละเขาถึงเอาสามพันเพราะว่าป๋าไปบนหลายแห่ง
แล้วทีนี้
แต่บางทีเนี่ยป๋าฟังนะ สมมติเราบนเราตั้งใจไว้เลย เราอยากจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางทีมันสำเร็จแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระก็ช่วยแล้วป๋าเข้าใจป่ะ
อืม
แต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะป๋าไม่ไปทำบุญ ป๋าเข้าใจไหม
ต้องแบ่งไปทำอยู่ดีค่ะอาจารย์
ต้องแบ่งไปทำด้วย
ถึงไม่ไม่ได้เต็มก็ต้องทำค่ะ
ตามบัญญัติไตรยางอ่ะตามเปอร์เซ็นต์ป๋าเข้าใจไหมสมมติ สมมติป๋าบนเรื่องเนี้ยแต่บุญป๋าไม่พอหรอกเรื่องเนี้ยต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าเอาท่านก็ช่วยแล้วแต่ก็ช่วยได้เอาเงินไปสักก้อนหนึ่งแค่เนี้ย ทีนี้ป๋าได้เงินก้อนหนึ่งแต่มันไม่เต็มตามที่ป๋าบน ป๋าเข้าใจปะ สมมติ อยากได้ล้านแต่ได้มาห้าแสนฟรีๆแต่เราไม่ไม่ไปทำด้วยไม่ไม่ไปแก้บน
อืม
เราก็ต้องแก้ระดับหนึ่งป๋าเข้าใจปะ
อีกอันไปรูนี่ไง
นี่แหละ
เอ็มมองเห็นไหม
มันจะทำให้เราสะสมป๋าเข้าใจปะทีนี้ไม่ยากเลยก็แค่สามพันป๋าว่า
แก้วอ่ะ ฝั่งเอ็มไปเอ็มไปรูนี่ใช่ไหม
พอได้ไหมถ้าทำทีละร้อยทีละร้อยเดี๋ยวป๋าก็
โอ้
แต่
ครบ
ได้
มันไกลเกิน
เดี๋ยวผมถามอีก
สบายป๋า
จะไม่เร็วเหมือน
นิดนึง
ครับ
หัวปลากระ
อย่างที่ที่ผมชอบดู Facebook ที่เขาไลฟ์อ่ะ
อืม
ไม่ได้เอามา
วัดลาดประคองธรรมที่เขาเผาศพฟรีอ่ะ
นึกว่ามัน
ครับครับ
มัน
เวลานั้นผมก็แคป
มันไม่ มันไม่งานเหมือนวันอาทิตย์พรุ่งนี้มา
ตัว ตัวโอนเงินมา
อ๋อได้
แล้วผมก็จะโอนไปทีละสามร้อยห้าร้อยสามร้อยห้าร้อย
วัดไหนก็ได้แต่การโอนทุกครั้งป๋าต้องบอกว่า
นั่นน่ะได้เหมือนกัน
ขอแก้ขอแก้บน
โอเคหมด
โอนได้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเอาตัวเฉยๆเดี๋ยวเผื่อ
โอนแล้วพูดนึกในใจว่าขอแก้บนด้วย
ใช่เดี๋ยวนี้เขา
แบบว่า
วัดนั้นก็ได้ที่ว่า
ไม่
แต่หนู
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปวัดกันแล้วเพราะ
หนูมีไอ้นี่ที่ชาร์จ
เขาโอน
อะไรรู้ป่ะ
มา
หมดแหละ
เขาขี้เกียจเขาก็โอนไปวัดเลยป๋าเข้าใจป่ะมันเดินทางมันรถติดน่ะ
เอาไว้เผื่อเผื่อแบบ สำรอง
ใช่โอนได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ไม่ให้ไปวัดนะ
เอา
เอาที่สะดวก
ไปวัดได้แต่ว่าบางคนเขาฉลาดไงเขาขี้เกียจ
อาจ
คอยจดให้
เขาก็
อาจจะ
จำจำจำ
โอน
อาจจะมีส่วนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เป็นการชักจูงอ่ะ
ได้จำ สามพัน
หืม
เพื่อนผมอ่ะที่มาด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกเฮ้ยไปทำบุญกัน อยู่ดีๆก็ชวนไปวัดกัน
อ๋อ
ก็ไปกับเขาแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเราก็ไม่รู้ว่า เราอ่ะ มีติดค้าง
อืม
ซึ่งผมก็พยายามพูดกับหลายๆคนที่ผมคุยด้วยว่า
อืม
ชีวิตน่าจะต้องติดค้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็นี่ไงเรื่อง
แล้วมัน ทำให้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ควรจะเป็นอ่ะมันไม่เป็นอย่างนั้น
สรุปเลยที่ผมดูชัดๆเลยนะ
ครับ พอเห็นแมว
บนสำเร็จแล้วแต่ว่า เขาช่วยเบื้องบนเขาช่วยมาระดับหนึ่ง ทีนี้ มันติดอีก สามพันที่ป๋าจะต้อง
ครับ
ไปถวาย
ครับ
คืนวัด
ครับ
ใช่ไหมป๋า
ครับ
มันแค่นี้ป๋าก็ปลดล็อกป๋าทุกอย่างแล้ว
ครับ
จบเลย
ครับ
ป๋าว่า ป๋าจะรีบทำไหมตรงเนี้ย
ทำ
ผมจะได้สื่อให้เขาว่าป๋าจะไปรีบทำ
ทำเลย ทำเลย
ไวๆนี้นะป๋านะ
ทำเลย
โอเควัดไหนก็ได้นะป๋านะป๋าลองเดินดูที่ป๋าโล่งยัง ที่ผมบอกเล่าไปในตัวนะให้เขาออกจากตัวป๋าไปนะนะป๋าลองเดินดูที่หายใจโล่งไหม ไม่ต้องคิดถึงอดีตนะคิดณเวลานี้ถ้าป๋าหายใจโล่งเดินคล่องมีพลัง ก็แสดงว่าเขาถอยออกจากตัวป๋าไม่สิงอยู่ในตัวป๋าแล้ว อ่าป๋าลองดูหายใจโล่งไหม อ่าป๋าลองดูเช็คดู
มีความสบายใจมากกว่า
อ่าสบายใจ
ที่ว่าได้เห็นช่องทาง
อ่า แล้วตอนนี้เอาเอาเอาทางวิทยาศาสตร์บ้างระบบเนี่ยสมมติป๋าหลับตาดู แล้วดูระบบหายใจเราหายใจคล่องกว่าเดิมไหม
เบาขึ้น
เบาขึ้น
เพราะว่า
หายใจดีขึ้นถูกต้องไหมป๋า
แล้วเดี๋ยวแก
การเดินป๋ามีพลังขึ้นไหม
แกไปกินแป๊บเดียวแกกินแป๊บเดียว
ลองดูอีกรอบไหมคะจะเช็ค
ป๋าลองเดินอีกรอบหนึ่ง
เช็คการเดินคล่องตัวขึ้นไหมค่ะ
อาป๋าลองเดินอีกรอบหนึ่ง ถ้าเดินแล้วมันมีพลัง
คือเส้นยังไม่ค่อยดีนะเส้นเท้า
ไม่เป็นไรลองเดินอยู่เดี๋ยวผมจะซ้ำให้เส้นเท้าอ่ะ โอเคไหม
ครับ
โอเคมา ผมจะทำให้ดีกว่านี้อีกแต่เดี๋ยวป๋าต้องป๋าจะไปทำวันไหนทำบุญ
เริ่มแต่พรุ่งนี้เลย
โอเคโอเคนะผมทำแล้วนะ หลังก็เคลื่อนนี่ล้อหลังเคลื่อนกันนะเนี่ย
อืม
แล้วสักยันสมเด็จองค์ปฐมเลยนี่ยันท่านให้ผมคนเดียวนี่ไม่บอกใครด้วยงก
บอกก็ทำไม่ได้อาจารย์
ผมเป็นคนงกยันพูดเล่น
ได้มาก็เป่าไม่ได้
ไม่บอกไปก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้พลังไม่มี
เอาเดินไปป๋า โล่งไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ อ้าวป๋าเดินโล่งไหม เส้นขาเป็นไงโล่งยังป๋า
เบาขึ้น
อ่าเบาขึ้นศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋าที่ผมทำพิธีให้
สี่สิบแล้ว
อ้าวดีแล้วพอแล้วเกินศูนย์ก็พอแล้ว
ป๋าสี่สิบแต่เอา
บอก
เออใช้ได้แล้ว
อีก เอาอีกไหมป๋า
พอแล้วป๋าไปทำบุญ
อะไรคุณเอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง
เดี๋ยวตามไปที่นู่นดีกว่าสำนัก
คุยกับ
เอาได้ยินดีหมดอ่ะไม่เจอผมมาเจอบ้านผมได้หมดอ่ะดูแลเต็มที่
เพราะข้างบนรอไม่ได้ เดี๋ยวนี้จะต้องไปเจออาจารย์แจ๊ดด้วย
ช่วยฟรีหมด ดีไหม ช่วยฟรีตลอดชีวิตป๋าชอบไหมอ้าวป๋าช่วยโปรโมทฟีนิกซ์หน่อยว่ามีประโยชน์ไหมที่คณะหมอดูมาดูเนี่ยแล้วพบหมอดูได้
คน
บ่ายโมงทุกวันนะฮะป๋าช่วยบอกหน่อย
ก็ วันนี้ถือ
วันนี้มาสัมผัสแล้วเป็นยังไง
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสมาวันนี้ และได้พบกับอาจารย์ กับได้แก้ปัญหาที่ติดค้างอยู่ในใจผมมานาน จากการกระทำต่างๆที่ทำอ่ะ มีความรู้สึกว่าติดขัด แต่หาผู้รู้ที่จะมาชี้แนวทางให้ไม่ได้ แต่วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีมาก
ครับ
ที่ได้มาพบคณาจารย์
ครับ
และอาจารย์เอ
ครับ ครับ
ที่ช่วยชี้ทางสว่างให้ผม ผมคุยกับอาจารย์เมื่อกี้
อืม
อาจารย์ก็ได้คุยกับผม ถามวิธีการทำบุญ
อืม
ผมก็บอกว่าผมทำบุญแบบนี้แบบนี้กับไม่ทำแบบนี้แบบนี้
อืม
ซึ่งอาจารย์บอกผมว่า เพราะผมอะไปปรามาส เหมือนปรามาสศาสนา
อืม
ปรามาสพระพระสงฆ์
อืม
ก็เลยแนะวิธีให้ผมไปไปแก้ ผมก็รับฟังไว้ ยิ่งมาเจออาจารย์มาพูด เรื่องผมติดค้างเรื่องบนไว้
อืม
ก็ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้ผมมีความมั่นใจว่าผมเดินถูกทางแล้ว
อืม
ก็อยากจะให้ทุกท่านที่ทำอะไรที่ติดขัดในชีวิต หาทางออกไม่ได้ แม้จะพยายามแล้วพยายามอีก
อืม
ผมเชื่อว่าเราเป็นคนศาสนาพุทธ
ครับ ครับ
เราต้องเชื่อเรื่องนี้ครับ
เราช่วยทุกเชื้อชาติศาสนาเลยป่า
ใช่ครับแต่ว่าจะเห็นผลจริงๆ
ครับ
ผมคิดว่าคนศาสนาพุทธเนี่ยเขาจะรู้ลึก
อืม
เรื่องนี้ว่าเราอะไปพูดไปกล่าวไปทำแล้วมันไปติดขัดเจ้ากรรมนายเวรหรือใครก็ตามแต่ซึ่งเรามองไม่เห็นนะ
อืม ครับ
แต่วันนี้ผมเห็นทางสว่าง
ครับ
ผมไม่เสียดายเงินที่ทำบุญ
ไป อืม
แต่ผมเสียดายเวลาที่ผ่านมา
อืม
ที่เราไม่ได้หาอาจารย์ที่ดีมาแก้
ครับ
แต่วันนี้ผมโชคดีแล้วครับ
ครับ กราบขอบพระคุณป๋ามากเลย
ครับขอบพระคุณมากครับครับผม
นะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณครับ
ป๋าพูดดีเลยอาจารย์พูดดี
ขอบคุณครับ
โอ้ป๋าพูดดี